ทำไมบางคนแค่คุมอาหารอย่างเดียวก็มีหุ่นดีได้ล่ะ <laughs> โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตที่ได้รับมาพอสมควรเลยนะครับ คือหลายคนนะครับที่ผมก็เห็นแหละว่าเขาก็อาจจะมีความนอยและอาจจะมีความไปสังเกตสังกาคนบางคนที่แบบประมาณว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะแต่ทำไมเขาถึงยังมีหุ่นดีได้อยู่ล่ะ ซึ่งผมก็บอกว่าโอเค ผมก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกแบบนี้แล้วกันว่าคนที่เขาคุมอาหารอย่างเดียว แล้วก็พอจะมีหุ่นดีอยู่ได้หลักๆ ก็มาทั้งสองอย่างควบคู่กันแล้วกันเนาะก็คือเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีระบบเผาผลาญที่ดีเป็นทุนเดิม รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาก็คือเขาคุมอาหารดีอ่ะคือเขากินอาหารที่ดี และเขารับพลังงานที่เข้าก็สมดุลกับพลังงานที่ออก หรือบางทีก็อาจจะใช้ออกเยอะกว่ารับเข้าด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะดูแลรูปร่างของเขาได้อยู่โอเคไหมครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเราก็คือว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่ง ที่ ไม่สามารถที่จะผอมลงหรือดูแลรูปร่างตัวเองจากการคุมอาหารอย่างเดียวได้อะเราก็ควรที่จะเปิดใจที่จะให้การออกกำลังกายมาช่วยถูกต้องไหม เพราะอย่างที่บอกครับเมื่อกี้พูดไปนิดนึงว่าเอาเขามีระบบเผาผลาญที่ดีเป็นทุนเดิมแต่ถ้าเราระบบเผาผลาญไม่ดีล่ะ <laughs> เราเป็นคนที่ระบบเผาผลาญไม่ดีเลย เราก็จำเป็นที่จะต้องให้การออกกำลังกายมาช่วยซ่อมแซมและมาช่วยทำให้สิ่งนี้ฟื้นฟูจริงหรือไม่จริง ดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าเราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลย เราเอาตัวเองเป็นหลักดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนระบบเผาผลาญแย่ ก็แค่ต้องเลือกกินอาหารดีๆครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการจริง ๆ และไปเสริมสร้างระบบเผาผลาญด้วยการทำ weight training เพราะการทำ weight training นี่แหละครับคือการเสริมสร้างเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกาย หรือก็คือกล้ามเนื้อนั่นเอง แล้วก็ควรจะทำให้ครบทุกส่วนด้วยนะครับ ยิ่งเรามีเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญทั่วทั้งร่างกาย เรื่องของการลดไขมัน หรือเรื่องของการที่เราจะให้แบบโอ้โหหุ่นดีแบบ fit and firm มันจะเป็นอะไรที่ง่ายและเห็นแบบเห็นผลลัพธ์ที่ดีแบบมาก ๆ เลยแหละนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเร่งผลลัพธ์ก็ทำ cardio ควบคู่ด้วยแค่นั้นเองครับ หลักๆก็ประมาณนี้ และที่สำคัญสิ่งที่ผมอยากจะบอกฝากไว้ทิ้งท้ายนะครับว่าการคุมอาหารอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เรามีหุ่นดีได้แบบชนิดที่เรียกว่ายาวนานหรือถาวรนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราแค่คุมอาหารอย่างเดียว แต่แต่เขาเรียกว่าเราก็มีอายุที่มากขึ้น ร่างกายเราก็เริ่มเสื่อมสภาพไปเป็นธรรมดา ระบบเผาผลาญก็เริ่มแย่ลงเป็นธรรมดาเหมือนกัน ดังนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเริ่มดูแลระบบเผาผลาญและเสริมสร้างเขาด้วยตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่แค่ดูแลอย่างเดียวแต่เราต้องเสริมสร้างเขาด้วย ผมก็ดูจากอ่ะคุณลุงคุณป้าแล้วกันที่อายุวัยเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะ <laughs> ยังไปเล่นฟิตเนสในที่ที่ผมไปเล่นอยู่เลยอะ่ะ แล้วเขาก็หุ่นดีมาก แล้วเขาก็แข็งแรงมาก แล้วยก weight ได้ชนิดที่เรียกว่าวัยรุ่นบางคนยังอายเลยอะ่ะ นั่นแหละคือสิ่งหนึ่งที่ผมก็เห็นเขาเห็นเห็นคุณลุงคุณป้าเนี่ยเป็นไอดอลเลยนะครับเนี่ยบั้นปลายชีวิตผมก็อยากจะเป็นแบบแบบนี้ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะบอกว่า อ่ะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะดูแลตัวเองด้วยการคุมอาหารอย่างเดียว และอยากแค่ผอมลงเฉยๆไม่ได้ต้องการ fit and firm แล้วแต่เลยครับไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ถ้าเราต้องการดูแลตัวเองให้มีความฟิตให้มีความ firm และมีหุ่นดีได้แบบในระยะยาวและถาวรทำ weight training ควบคู่กับ cardio ด้วยเถอะหรือพูดง่ายๆก็คือออกกำลังกายควบคู่ด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ